สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2567 ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ตลาดสดสุรินทร์นะคะ โอ้แอดมินเดินเข้ามานะคะเพื่อนมาเจอฝรั่งขี้นกนะคะทุกคนนี่ บักซีดาค่ะพี่น้องจ๋า บักซีดา
ออกซีดาโบราณ
บักซีดาโบราณฝรั่งขี้นกนั่นเองนะคะที่เขาเอามาขายนะคะนี่ไหนไหนไหนได้มาเยอะไหมพี่นางดูก่อนสิ
ได้
ให้เขาดูหน่อยสิ
วันนี้ไม่ได้เอามาเยอะมีเยอะค่ะหลายต้น
โอ้มันนี่ หลายต้นเอามาเยอะอยู่บ้านไหนคะนี่
จ้า อยู่นาดีจ้าอยู่ตำบลนาดี
อ๋ออยู่ตำบลนาดี
จ้า
อ๋อนะคะพี่นางเกดอยู่ตำบลนาดีเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่มีฝรั่งขี้นกมาด้วยเอ็นมันซื้อแล้วแหละพวงหนึ่งเนาะพี่นางเนาะ ซื้อพวงหนึ่งข้างในมันจะเป็นสีแดง
สีชมพู
สีชมพูนะคะทุกคนเนี่ย โอ้วันนี้เราได้ฝรั่งขี้นกด้วยนะคะทุกคน เป็นผลไม้ป่าหากินยากละได้ไม่มีละได้ ค่ะเดี๋ยวเรา
ฝรั่งโบราณเป็นฝรั่งโบราณ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในด้วยเห็นไหมพี่นางแกเก็บข้างในเป็นสีเหลืองเราชอบที่ว่ามันข้างในเป็นสีเหลืองเนาะ นะคะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยเด้อไปนางเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
นี่ก็ผักดินฟ้านะคะพี่คน เห็นไหมคะเขาจะมีลูกน้ำเต้า
พี่นกกี่ไร่สดมันค่อยอยู่ <laughs> 10 บาทจ้า
ออกออกแอกแอกนะคะกำละ10 บาทนะคะ มีคนสนใจด้วยเหมือนแอดมินด้วย ลนเหรออันลนน่ะก็แซ่บแล้วหนู <laughs> นึกว่าเป็นนี่เห็นไหมคะทุกคนขายดีด้วย
ดีจ้า
30 บาทนะอยู่บ้านไหนคะนี่ อยู่
กันนวล
บ้านนานวลโอ้คนอยู่บ้านนานวลนะคะเพิ่นมาซื้ออ่ะ
แถมเด้อ
ฝรั่งแถมน้ำโอ้30 บาทหากินยากแล้วเนาะเขาตัดที่เมิด <laughs> นะคะทุกคนอ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเดินข้างในกันนะคะ มีอะไรบ้าง ผักนะคะผัก วันนี้เราได้ปลาส้มแล้วก็ปลาซิวแก้วนะคะ แอดมินเพื่อนให้มานะคะทุกคนเนาะ เนี่ย มาเดินตลาดเย็นนะคะทุกคน มีเห็ดนะ นะคะทุกคน แม่บอกอ้วนไปขายว่อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันอยู่หมองนั้นมื้อนี้แล้ว
บอก
ซอยสื่อมันกินอยู่
<laughs>
ยังไม่เห็นมันเข้าไปสองมื้อหลัง
จ้า พาทุกคนไปนาง ปลาปลาปลา ปลาหน้าโอ้ยปลาตัวใหญ่ๆนะคะพี่น้อง นี่ อันนี้เขาให้ปลามาด้วยสิ ให้ทุกคนเลยเดินต่อนะคะ ทุกคนเนาะ นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ นะคะ ขนม มะนาว จำได้ว่ามะนาวหมดนะทุกคน ปลาทูสดจังไดจังโตยาวเถอะ มันสิบ่2 โตกิโลหนึ่งสันมาเนี่ย พี่น้องจ้าปลาทูสดตัวเบ้อเลยนะคุณ เนี่ยนะคะ โอ้ อาหารทะเลนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านลาบร้อยเอ็ดนะคะทุกคน น้องขายทุกวันอยู่ตรงจุดนี้นะที่เดิมนะคะทำใหม่ๆสดๆขายกันเลยลาบร้อยเอ็ดผักนะคะ ผักผลไม้ เดี๋ยวเราไปซื้อมะนาว ร้านลูกค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ พริกพริกพริก ซื้อพริกแน่ซื้อบักพริกแน่ บักพริกบักพริก เดี๋ยวได้จ้าเอาแดงแดง ได้จ้ะ ถุงละ12ถุงก็ได้ ถุงละ12ถุง ค่ะเอา หอม10 บาทกระเทียม10 บาท โอเค ถือพริกนะคะ โอเค ค่ะทุกคน มีผลไม้นะคะทุกคน FC นะคะ มี เนี่ย พี่ชายด้วยนะคะทุกคนเต็มกระเป๋าแล้วพี่น้อง เนี่ย ขึ้นช่ายอันละ10 บาท ผักสดๆนะคะผักสดๆนะคะ นี่นะคะสามอย่างหยิบหาบนะว่า นะคะ นี่ หน่อใหม่ยังเป็นจะสั่ง หน่อใหม่เทียนก็มี นะพี่น้องจ้า เป็นแท่งเป็นแท่งน่ารักมากเลยหน่อไม้เขา เนี่ยเราจะมาซื้อมะนาวนะทุกคน ห่อหมก ซื้อบักนาวนี่ละ เราซื้อมะนาวก่อน นะคะทุกคนนี่ร้านผักนะคะ
4 ลูก 10
ลูก10 บาทนะคะทุกคน มีบางๆบ่
นั่นแหละแม่อ่ะดู มีมา2,000
มีมา 2,000บ่
อันนี้พันเปลือกหนาเนาะ
เปลือกบางอันไหนเนาะบัดนี้เนาะ
แต่มีน้ำอยู่
เอาหนูอ่ะลองมือ
พันเปลือกหนาตัว
เอา 20
ใส่กันค่ะ
ซอยหนูซื้อ20 บาท จักหน่วยละนั่น
ได้สี่แล้ว
เดี๋ยวมะนาวกันนะคะทุกคน อ่ะ ซื้อมะนาวก่อนนะทุกคนเขาบอกว่าซื้อมะนาวให้เลือกเปลือกบางๆ อ่ะอันนี้ละ อันนี้หนู20 บาท 4 ลูก
เนี่ย20 บาทเลือกเลย เนี่ยก็เพราโหระพาอยู่ทางนี้นะ จ้า20
ค่ะทุกคนก็ซื้อกับข้าวนะคะโอ้มะพร้าวสวยด้วยมันนี้
นะขอบคุณนะลูก
ค่ะทุกคนมะพร้าวมาสวยด้วยนะคะเดี๋ยวจะโทรถามน้องก่อนว่ามันจะเอาหรือเปล่านะคะลูก25 บาทลูกใหญ่
นี่หนองไหม นี่หรอ300 กว่าบาท
นะคะทุกคน ตลาดสุรินทร์นะคะในรอบเย็นนะคะทุกคนเนาะ คึกคักนะคะวันนี้เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดนะคะเก็บบรรยากาศให้ชมก่อนละกันบรรยากาศตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะในรอบเย็นๆนะคะ นี่ผักปลาอาหารทะเลมาเอ้ย อาหารพื้นบ้านผักปลานะคะทุกคนเนาะนี่ เยอะกบเขียดนะคะ นะ วันนี้เรามีคนให้กับข้าวแล้วนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้ซื้อกับข้าวนะคะวันนี้ โอ้เห็ด ยังมีเห็ดหลงอยู่ตัวนี้ เห็ดปลวกนะทุกคน นี่ยังน่ะล่ะ
ดอกขี้เหล็กค่ะ
ดอกขี้เหล็กอ๋อ นะคะ นี่ขายดอกขี้เหล็กด้วยนะทุกคน อันนี้คือตลาดบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะในรอบเย็นวันที่ 21 ตุลาคม 2567 นะคะบรรยากาศตลาดผักมากมายนะคะน้องเขาได้ปลามาเยอะนะคะทุกคนมาทอดอยู่ตรงจุดนี้นะคะแวะมาก็มาอุดหนุนกันได้อันนี้ก็จะเป็นไก่ดำไก่ดำบอกลูกลา ไก่ดำนะทุกคนมีไก่ดำ นะคะมีเห็ดปลวกโคนนะคะ มาได้เลยนะคะทุกคนบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์ในรอบเย็น ประจำวันที่ 21 สิงหาตุลาคม 2567 นะคะ วันนี้ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราก็พาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดเย็นสุรินทร์นะคะ ในวันที่ 21 ตุลาคม 2567 เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยท่าน FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุน ช่องของเราด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ